สวัสดีค่ะกราบสวัสดีแม่บัวค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่บัว
วันนี้เป็นเอ่อเป็นประจำ
เป็นโค้งสุดท้าย
งวดที่ สิบหก พฤษภาคมโค้งสุดท้ายแล้วนะคะท่านผู้ชมมื้อนี้วันที่ใดสิบห้า
แมน วันที่สิบห้าพรุ่งนี้ก็สิบหกแล้วหวยออกแล้ว
สิบห้าแล้วพรุ่งนี้หวยออกแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะแม่บัวมีความฝันโค้งสุดท้ายมาเว้าให้กับท่านผู้ชม
อ่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านฟัง มาเบิ่งกันมาฟังกันนะคะว่าตัวเลขตัวที่แม่บัวฝันนี่เป็นตัวใดฝันว่าจังใดนะคะท่านผู้ชม แม่บัวฝันว่าจังใดบ้างคะ
ก็ให้ฟังเนี่ยคือว่าฝันดีฝันดีคักแต่
โอ้ยฝันดีคักแหล้ว ฝันเมื่อคืนฝันดีคักคักตั่ว ฝันว่าได้ไปเก็บ ฝันว่าได้ไปเที่ยว ไปเที่ยวแล้วลงไปหาเก็บเห็ด
ไปเที่ยวที่แรกคือยังไปเที่ยวบ่
แม่น แม่น คือไปเที่ยวหั้นล่ะ
แต่ว่าเอาเบิ่งไปเบิ่งมาคือจังบ่แม่นไปเที่ยว
เบิ่ง เบิ่งไปเบิ่งมาคือบ่แม่นไปเที่ยวนี่ ไปเข้าป่าเห็ด
<laughs>
ไปสี่ห้าคนนี่ล่ะ ไปเก็บเห็ด
ค่ะ
มีแต่ซุมแม่ยิงเบิด บ่มีผู้ชายแกม
อืม
ไปแล้วบัดนี้ก็ไปเก็บเห็ดบัดนี้ กินข้าวกันซะก่อนจั่งไปเก็บเห็ด
เออ
กินข้าวกับวงนั่นล่ะ กินข้าวกินน้ำกินหยังกันเรียบร้อยก็พากันชวนเข้า เข้าป่าเห็ดไปเก็บเห็ด
ไปกินอยู่หม่องป่าสิเก็บเห็ดนั่นล่ะแต่ว่าหันกินข้าวก่อนยังลงเก็บมือเก็บเห็ด
แม่นแม่นไปกิน แม่น กินข้าวก่อนจั่งลงเก็บเห็ด
อ๋อ
ป่าก็ป่าเห็ดบัด ป่าเห็ดบัดนี้ ไปเก็บมีแต่เห็ดเผาะ มีแต่หน่วยใหญ่ไข่ใหญ่ขาวจูนพูนอยู่
เห็ดเพาะนั่น
แม่นเห็ดเผาะนั่น
โอ้ได้หลายที่สัน
เออ เก็บพากันเก็บกะตาเต็มกะตาเลย
จนเต็มกระตา
แม่นเห็ดเผาะนั่น
โอ้
เก็บแล้วก็พากันมาบัดนี้ มาย่างเรียงกันมาต่อก้นกันมาแม่บัวอยู่สุดท้ายหมู่
เออ
บัดเห็นผู้เฒ่าผู้หนึ่งบัดคือจั่งอยู่บ้านเก่าเก่าเก่านี่ หลังห่างห่างคือจั่งไปถ่ายคลิปกันนั่นล่ะ
บ้านหลังห่างๆหลังนั้น
แม่นหลังนั่นล่ะ หลังเก่าเก่านั่นล่ะ
โอ้กระทั่งไปเก็บเห็ดพอดีดีตัวเลยนะ
กะทางไปเก็บเห็ดอะมามันโนนโนนยางพอดีหั้นล่ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นอยู่ในบ้านหลังนั้นบ่
แม่นผู้เฒ่าบ้านหลังนั้นล่ะ
เพิ่นยืนอยู่ในบ้านนี่อยู่หน้าบ้าน
อ๋อ
ยืนอยู่ในบ้าน
โอ้ยืนอยู่ในบ้านเลย
อ่า บ้านน่ะบ่มีประตู แต่ว่า
เออ
ส่องเข้าไปมันเห็นเลยนะ
โอ้เห็นเลยเห็นคนเลย
แม่นเห็นเลายืนเลย
อ
อื
ื
ยืน
ม
ม
ค้ำแอวอยู่เพิ่นว่ามานี่มานี่เพิ่นว่า
กวักมือเอิ้นเลย
กวักมือเอิ้น อั่น ยายเลาก็เลยกึงหวกบ่แม่นผู้นั้นเพิ่นว่า มานี่มานี่ว่าซั้น ผู้อยู่ก้นน่ะแหมว่าซั้น
ผู้อยู่คน
เพิ่นว่า ผู้อยู่ก้นผู้อยู่ท้ายหมู่นั่นน่ะว่าซั้น
เออ
ก็มีแต่แม่บัวแล้วอยู่ท้ายหมู่
แม่บัวก็แม่น มีแต่แม่บัวแม่บัวเลยว่าแม่นหยังล่ะยาย สิให้เลขเอาอยู่บ่เพิ่นว่า เพิ่นให้เขียนให้โตแดงจึ่งครึ่งอยู่ เอ้า
ตัวใดล่ะแม่บัว
คือได้แต่ผู้เดียวแท้เลข
เอาอันอันบัดนี้คุณยายสามสี่คนสิไปนำกันเพิ่นบ่เข้าไปบอก
บ่ บ่ได้ บ่ บ่เข้า
เพิ่นก็มาก่อนเลย
มาก่อนเลย เหลือ
อ๋อ
เขียนใส่ไส
แต่แม่บัวผู้เดียว แม่บัว
ใส่ฝ่ามือนี่บ่
แม่บัวก็ไปนั่งอยู่หม้องหั้นล่ะ นั่งอยู่ซาน
โอ้คืองานหลังนั้นเลย
แม่น เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เลยซี้บอกว่านั่นเบิ่งเอานั่นเพิ่นว่าเบิ่งอิหยังล่ะยายก็นั่นเด้เพิ่นว่า
มันเป็นจั่งใดมันเขียนใส่ผนังหรือเป็นคล้ายๆบ้านเลขที่
แม่บัว เป็น ไม้สี่เหลี่ยม
ไม้แผ่นสี่เหลี่ยม
แม่นตัวแดงจึ่งครึ่งอยู่
อ๋อ แสดงว่าเป็นบ้านเลขที่ของเพิ่นเนาะ
เก้าสี่โอ้เก้าสี่เก้าห้านี่ล่ะ
เก้าสี่เก้าห้า
เออเก้าสี่เก้าห้านี่เบิ่งแนมไปเก้าสี่หรือเก้าห้านี่ล่ะ
อืมแต่แน่เบิ่งมันต้องเป็นสองตัวนี่ล่ะ
มัน แม่นเป็นตัวแดง
บ่เก้าสี่กับเก้าห้าอืม
เออตัวแดงจึ่งครึ่งอยู่
แต่ว่าคันตีเอาได้สามตัวอยู่เดะ
บ่ตีดอก มันก็เห็นจั่งใดก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
บ่ตีบ่ บ่มันก็เลขใกล้เคียงกันที่ตีนี่
บ่เป็นหยังก็เอาตามอันนี้ล่ะแนวแม่บัวเห็นเป็นเก้าสี่เก้าห้า
เอ้า
มันมันเรียงกันอยู่นะเรียงกันตัวแดงจึ่งครึ่งอยู่
อืม
แม่บัวก็เลยเบิ่งเอาโอ้ยมาโตงามแท้เพิ่นว่า
เออ
เลขเลขมันบ่แม่นเลขไทยเดะมันคือจั่งเลขลาวๆคนลาวเขียนนี่
โอ้บ่แม่นตัวอาราบิกบอกง่ายๆซะ
แม่นบ่แม่นตัวอาราบิกอะนะมันเป็นเลขเลขเลข
เออ เป็นตัวหนังสือไทยตัวเลขไทย
แม่นเป็นตัวเลขไทยแหืมตัวแดง
อ ม คือเลขเก้าจะหางยาวๆนั่นอืม
แม่น เฮ็ดงามทั้งคู่เดะเป็นเลขสี่ก็คือเลขสี่ไทยอาราบิกจั่งซั้นนะไทยจั่งซั้นน่ะ
อืม เป็นเก้าสี่เก้าห้าประมาณนี้เนาะ
แม่นเก้าสี่เก้าห้า
อืม
เพิ่นว่าบ่กินบ่น้ำเพิ่นว่าคือสิเมือโลดเพิ่นว่า
เออ
แม่บัวก็เลยว่าบ่กินดอกน้ำน่ะสิมากินเรือนเพิ่นว่า
ย้านบ่ทันหมู่
แม่ย้านบ่ทันหมู่หมู่ก็แล่นพู้นล่ะเห็นบ่พู้นน่ะ
โอ้ไปไกลแล้ว
สนวัดพู้นก็เลยว่าแม่บัวก็เลยได้เสียมกับอันกระต่าก็แบกแล่นนำก้นเขาเจ้าคือกัน
อืม เออ
แล่นมาเพิ่นมามาฮอดเรือนน่ะมาคิดมาฮอดเรือนจักแม่นเขาเฮ็ดอิหยังเต็มเรือนอยู่บ้านแม่บัวนั่น
เอา เฮือนแม่บัวนี่
แม่นมาเต็มเรือนอยู่ซุมาเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ก็เลยว่าเพิ่นเลยว่าผู้หนึ่งก็เฮ็ดกับข้าวอยู่หลังบ้านผู้หนึ่งก็นั่งอยู่หน้าบ้านจั่งซี้คนหลายหลายแตกหึมหึมอยู่
อืม
แต่ว่าแม่บัวบ่ได้อยู่บ้านดอกมาแต่ไปเก็บเห็ดก็เลยเห็นเพิ่นอุ้ยมามามาเพิ่นว่าสิฆ่าไก่ให้กินนี่เพิ่นว่า
โอ้สิได้กินให้กินต้มไก่
เออได้กินต้มไก่อีก
<laughs> อืม
มามาพี่น้องมาบักหลายหนึ่งมาเต็มเรือนหนึ่งว่าซั่นมาท่าแล้วเดะนี่สิมากินสิมาต้มไก่ให้กินเพิ่นว่า
อืมได้จัดงานอยู่บ่แม่บัวได้จัดงานอยู่บ่
บ่บ่ได้จัด
ก็บ่ได้จัดแล้วเนาะได้ไปเก็บเห็ดอยู่เนาะ
แม่นเนี่ยไปเก็บเห็ดอยู่เนาะมาก็คนเต็มเรือนอยู่นั่นนะแต่แม่นงานอิหยังแม่นเห็นเต็มเลย
ก็มาเห็นเต็มเลย อยู่เฮือนแม่บัวนี่ล่ะ
แม่น
อืม
เขาก็ฆ่าไก่ฆ่าหยังต้มให้กินเจ้าของก็ไปกินนำเขาคือเก่าหั้นล่ะ
ก็กินอีก
กินอีกตั่วเนาะแต่กินแต่ไปตอนเก็บเห็ดพู้น
อืม อืม
กลับมาก็สิกินข้าวตั่วเขาเฮ็ดไว้กินพอแรงแล้ว
เออเป็นพี่น้องบ่
บ่แม่นจะเป็น
เป็นมาพี่น้องนี่ล่ะก็พี่น้องแหน่ก็บ่พี่น้องแหน่
ก็รู้จักหน้าบ้างบ่รู้จักหน้าบ้างจั่งซี้บ่
แม่นรู้จักแหน่บ่รู้จักแหน่
บ่แม่นบ่แม่นจะเป็นบ้านเลขที่นำบ่
จักสิเป็นหยังแล้ว
มันคนกินข้าวอยู่บ้านแต่เก่าหึงมาหมู่บ้านแนวนี้หรือว่าจัดงานอยู่บ้านมันก็ต้องเป็นบ้านเลขที่แหละแม่นไอ
บ้านเลขที่ตัวใดคะแม่บัว
สามสองห้าบ่บ้านเลขที่แม่บัว
สามสองห้า
สามสองห้า
สามสองห้าเด้อครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่ แต่ว่าคุณยายนั่นเขียนให้เป็นเก้าสี่เก้าห้า
แม่นเก้าสี่เก้าห้าตัวแดงจึ่งคืงเลย
อืมเขียนใส่จิตคือบ้านเลขที่คือกัน
แม่น
อืมกินจนดีเป่งๆนะบัดนี้ไปเฮ็ดจังไดกันบัดนี้
โอ้ยก็เขาก็หนีไผหนีมันตั่ว
ว่ากินดีมันก็ดีได้บ่
เออ หนีไผหนีมันตั่วแม่บัวก็มานั่งล้างเห็ดอยู่ผู้เดียวติบาด
เอ
เขาหนีเบิดแล้ว
อ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของแม่บัวนะคะเนาะมีสามชุดนำกัน มีบ้านเลขที่กับความฝันนะคะท่านผู้ชมเนาะบ้านเลขที่นี่สามสองห้าแม่นทำบ่มักสามตัวเราเอาไปตัดเลนได้นะคะท่านผู้ชมเนาะสามสองสองสาม สามห้าห้าสาม สองห้าห้าสองนะคะแล้วก็เป็นเลขความฝันเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้านะคะท่านผู้ชมเนาะแอดมินติดตามให้ก็เพื่อเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกหกมักกะจัดขัดกะบ่ว่ากันอยู่ที่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเองนะคะ สุดท้ายนี้แอดมินก็มีของดีมาฝากนะคะ สีผึ้งน้องช้าง พระศิวลีแกะสลักไม้มันป่าใครที่สนใจนะคะท่านผู้ชมเนาะกะเดี๋ยวแอดมินจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
กราบนมัสการครับปู่วันนี้พอเที่ยงเดินทางมาขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องสร้างพอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรืองกะพอปู่ยังมีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน เอฟ ซี เนี่ยบ่ครับ
อ่าสาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญเออว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณอ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปราสาก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปติดเหมือติดเหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุจนขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปเอายุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ปฏิฐานอยู่ครับผมนะ <laughs> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้เงียวดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทรงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา